สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้ครับสำหรับใครที่กำลังเทรดค่าเงินทองคำคริปโต หรือสินทรัพย์อื่นๆที่ใช้เลเวลเลในการเทรดอยู่ อยากจะเพิ่มโอกาสในการลงทุน วันนี้ขอแนะนำโบรก ZFX ครับ Zeal Capital Market Limited หรือ ZFX โบรกจากประเทศอังกฤษที่ก่อตั้งเมื่อปี 2018 มีสาขาอยู่ทั่วโลก ให้บริการในการเทรดสินทรัพย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Forex ทองคำหรือสินค้าโภคภัณฑ์ ดัชนี หุ้น รวมไปถึงคริปโต และแน่นอนว่าการเทรดในตลาดที่มีความเสี่ยงแบบนี้ เราจำเป็นจะต้องเลือกโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถือ มีใบอนุญาต ซึ่ง ZFX เองได้รับการควบคุมและอนุญาตโดย FCA สามารถเชื่อถือได้ ในส่วนของการเทรดเราสามารถเทรดผ่านโปรแกรม MT4 หรือเทรดผ่านแอปของทางโบรกได้เลย ใครที่อยากจะลองเปิดประสบการณ์ในการเทรดกับ ZFX ทางโบรกมีประเภทบัญชีให้เลือกเทรดหลากหลายเลยสำหรับมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นด้วยทุนน้อยๆก่อน สามารถเปิดบัญชีเซ็นได้ด้วยเงินฝากขั้นต่ำเพียง 15 เหรียญ หรือเปิดบัญชี STP ที่เป็นบัญชีทั่วไปเหมาะสำหรับทุกคน ฝากขั้นต่ำ 50 เหรียญ และบัญชีที่มีค่า spread ต่ำอย่าง ECN ก็มีให้เลือกเช่นกัน ฝากขั้นต่ำ 500 เหรียญ โดยการฝากถอนเงินก็มีความสะดวกรวดเร็ว ด้วยการฝากถอนผ่านธนาคารในประเทศไทยได้เลย ทั้ง 3 บัญชีสามารถเลือกเลเวลเลสูงสุดได้ 1 ต่อ 2,000 ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียว และที่น่าสนใจเพื่อนๆสายเทรดที่ชอบ run trend หรือถือข้ามวัน ก็สบายใจได้เลยเพราะทางโบรกมีฟรี swap ครับ ในเรื่องของการช่วยเหลือลูกค้าสามารถติดต่อพูดคุยได้ง่ายๆ ทางโบรกมีแชท support ภาษาไทยและหน้าเว็บภาษาไทย ให้บริการที่ดีและมีความรวดเร็ว ถือว่าเป็นโบรกที่มีความน่าสนใจอีกโบรกหนึ่งเลยนะครับ ในช่วงนี้ทางโบรกยังมีแคมเปญดีๆอีกด้วยสำหรับผู้ที่เปิดบัญชีกับทางโบรกหรือมีบัญชีแล้ว รับเครดิตโบนัสไปเลย 20%เมื่อฝากเงินเข้าบัญชีเทรด และยังสามารถสะสมเครดิตโบนัสนี้ได้ถึง 5,000 เหรียญ ซึ่งเครดิตที่เราได้รับนั้นสามารถใช้ป้องกันความเสี่ยงได้ด้วย ใครที่อยากรู้จัก ZFX มากขึ้น สามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับทางโบรกที่เว็บไซต์ zfx.com ได้เลยครับ